สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิตการถอดเคสกันกระแทกครับ เคสยางกันกระแทกทุกรุ่นนะครับที่จะเป็นแบบนี้นะครับที่ตัวเป็นยาง รอบด้านด้านหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นมินิหรือว่ารุ่น iPad 9.7 หรือรุ่นอื่นๆครับที่เป็นลักษณะเป็นเคสยาง เราจะดูตำแหน่งที่เราจะเริ่มการถอดนะครับเราจะดูตำแหน่งคือจุดด้านข้างตรงนี้นะครับมันจะมีตำแหน่งให้เรา ถอดจะมีปุ่มสัญลักษณ์นะครับผมจะโค้ดซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ครับด้านข้างมันจะมี สัญลักษณ์สามเหลี่ยมให้ถอดออกนะครับเราใช้ไม้จิ้มฟันเล็กๆนะครับแซะซ้อเข้าไปตรงร่องกลางครับ แล้วก็บีบออกครับแค่นี้เองครับ จะออกง่ายครับถ้าเราไปยิ่งกดมันนะครับมันก็ยิ่งแน่นครับเราใช้ไม้จิ้มฟันหรืออะไรเล็กๆครับสอดแทรกลงไปเราก็จะถอดออกง่ายครับผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับเราใช้ไม้จิ้มฟันครับแทงไปตรงร่องกลางร่องริมนะครับ เพื่อปลด ให้มันออกจากบ่าครับ นี่ครับมันจะมี บ่าเล็กๆตรงนี้นะครับ ที่จะเกี่ยวกับไอตัวด้านในนะครับถ้าเราปลดอันนี้ออกได้หนึ่งข้างนะครับเราก็จะเอา ด้านต่อไปได้ออกอีกได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จะถอดชิ้นนี้ ลูกด้านยางออกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาถอด ฝาพลาสติกออกอีกนะครับ นี่เราก็จะมาดูลูกศรนี่นะครับ ที่มันจะมีสลักอยู่ทั้งหมด อยู่ตามรอบตัวเครื่องนะครับ เราก็จะ มาถอดอันนี้ใช้เล็บหรือใช้อะไรก็ได้นะครับ แงะออกให้มัน หลุดจากสลักนะครับ นี่ครับพอหลุดได้ด้านหนึ่งแล้วมันก็จะหลุดได้ง่ายขึ้น ทีนี้เราก็จะมา ถ้าเกิดเรามีเครื่องนะครับเราก็เอาใส่ไป ข้างในนี้เลยนะครับ สังเกตรูกล้องด้วยนะครับเวลาใส่เครื่องลงไปรูกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ผิดเราก็ต้องมาถอดใหม่ ครับการ ถอดก็ง่ายแค่นี้เองนะครับทีนี้ผมก็จะใส่กลับแล้วนะครับ ใส่กลับเราก็ ใส่ให้มันตรงล็อกของมันเท่านั้นเองครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ตำแหน่ง ช่องตรงนี้นะครับนี่มันจะต้อง อยู่ให้ช่องตรงนี้ครับต้องอยู่ให้ถูกนะครับ เนี่ยเราก็ ใส่ กดให้มันดังแกลกนะครับ นี่ครับกดเราก็จะกดพวกตรงนี้ให้มันลงล็อกนะฮะ เราก็จะใส่ที่นี้เราก็จะมาใส่ นี่ครับ ต้องหันทิศทางให้ถูกด้วยนะครับ ตรงนี้ครับ กับตรงนี้นะครับ ถ้าใส่ผิดรูกล้องอาจจะไม่ถูกต้อง นี่ครับ